คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะกราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมเลย พูดเหมือนเดิมเลยเบื่อกันหรือยังจ้าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มา วันนี้มาในเกมสาวถ้ำดึกดำดื่นนะจ้าสาวถ้ำ พี จี นั่นเอง แอดพกมา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยกับอีกห้านะ มาดูตารางการจ่ายก่อนเนาะ เอาจริงๆอะตารางการจ่ายมันก็เหมือนเดิมแหละ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะดูคร่าวๆไปก่อนเนาะสำนักวายเป็นสาวสวยนะจ๊ะสาวถ้ำนั่นเองนะ scatter เป็นสัญลักษณ์สีทองอย่างนี้นะคะ ตัวแพงสุดก็คือน้องหน้าทองนะจ๊ะลองลงมาตามนี้เนาะ เอ เค คิว เจ สิบ เป็นตัวถูกนะคะทุกคน เกมนี้ scatter สี่ตัวหมุนฟรีสิบรอบนะคะ ซื้อได้ด้วยเป็นเกมฮอตสุดฮิตของค่าย พี จี เลยทีเดียว มาแล้วเราก็ลองเลยแล้วกันนะคะ bet สิบขอสักสิบหมุนก่อน ขออนุญาตไม่เปิดเทอร์โบในช่วงแรกก่อนนะจ๊ะ โอ้โห เกมทรงเงียบมากเลยทุกคน ใครมีสูตรเด็ดแค่นั้นมันแนะนำกันด้วยนะจ๊ะโอ้โหไม่มาเลย ไม่มาเลยกับ bet สิบงั้นเราควรจะปรับ bet ขึ้นไหม อ้าว ยังไงคะเนี่ย จอค้างไปแล้ว ฉันรู้สึกว่าเกมมันบักบักไหมอะทุกคน มันคืออะไรทำไมเกมเราค้าง งั้นขอ bet สามสิบแล้วกันนะคะ bet สามสิบผ่อนสักสามสิบหมุนเนาะ เปิดเทอร์โบไปเลยจ้า อุ้ย พี จี bug อย่างนี้มันจะจ่ายเราดีหรือเปล่าทุกคน มาสุคู่แอดลองปรับ bet มันไม่ยอมให้ปรับ bet ค้างๆอย่างนี้อย่าทรงเกลือนะ โอ้หน้าแดงตัวแพงซะด้วยเคต่อได้ไหมโอ้โหได้หน้าเทาเคสวยจะได้มาเก้าสิบโอ้ยี่สิบเองร้อยยี่สิบเองจ่ายเบาจัดจัด มีวายต้องได้ใช้โอ้โหหน้าทองต้องมาแล้วไหมโอ้โหบึ้ม มาว่ะดอกนี้ กับ bet สามสิบนะคะ bet สามสิบ โอ้โหไหลนอกได้หรือเปล่า บรรยากาศเกมทรงเกลือไหมคะวันนี้แต่ขอนะอย่าเกลือเลยเรา กินแกร็บแซบตรูดมาหลายวันแล้วนะคะ เจ โอ้โห เจไม่ลง ทุกคนเบื่อกันหรือยัง บางทีแอดก็เบื่อนะ พูดเดิมๆซ้ำๆ กลัวทุกคนเบื่อเราด้วยนะ โอ้เนี่ยมันเป็นอะไร มันกดเปลี่ยน bet ตรงนี้ไม่ได้ทุกคน เกิดอะไรขึ้น มาลอง bet สี่สิบก่อนละกัน สามสิบหมุนไป โอ้ตะกี้เราว่าจะซื้อเราก็ลืมนะ โอ้โห bet สี่สิบไม่มาเลยหรือเปล่า อ้าว โอ้โห เปิดเทอร์โบก็แล้วรวดเร็วทันใจมาก แต่ว่าไม่มาเลยอะ เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวทุกๆ ทุกๆการเคลื่อนไหวเลยทีเดียว หมื่นแปดกำลังไหลไปบท bet นี้เราควรจะเพิ่มดีไหมหรือว่าควรจะซื้อ โอ้ bet สี่สิบนะ bet สี่สิบไม่มาเนี่ย มัน bug หรือเปล่าเกม เราพยายามจะเปลี่ยน bet ตรงนี้มันไม่ให้เปลี่ยนนะทุกคน ต้องกดตรงนี้อย่างเดียว เกิดอะไรขึ้นกับ พี จี ขอ bet สิบห้าสิบหมุนนะ ลองเกมดูก่อนนะคะ ตะกี้รู้สึกว่าจะเป็น bet สามสิบนะที่ทรงจะจ่ายเยอะที่สุด อ้าวลุ้น scatter พื้นที่ตั้งเยอะต้องลงแล้วไหม เกมมันยั่วยวน สิบแถวหนึ่ง โอเคได้สวยงามได้มาหกสิบเท่านั้น bet ห้าสิบให้มาหกสิบเกิน น้องเขียว โอ้โห สวย อู้ไม่ไหลต่อ ปึ๊บ เจต่อแล้ว ตัวไหนเคได้ไหม หน้าเทาแถวสอง อื้อหือ ไม่ลงเลย เมื่อก่อนไอ้เรียกสีน้ำเงินนะ เห็นพี่อึ๋งเรียกหน้าเทาเลยเรียกตามนะคะ ตัวนี้ โอ้โห ไม่มาเลยอ่ะ ไม่เข้าเราขอซื้อเลยได้ไหม ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ จะทำเพื่อความบันเทิง scatter สี่ตัวก็พอแล้วเยอะมาก็ไม่จ่ายนะ หมุนเยอะก็ไม่ยอมจ่ายเรานะ เอาสิบหมุนไป อันนี้แอนแบบลองดูนะคะ เห็นเขามีตารางมา มีใครเชื่อบ้างเรื่องแบบว่าเปอร์เซ็นต์การแตกอย่างนี้นะ ไปเห็นมาแล้วเลยก็มาลองดูนะคะ เปอร์เซ็นต์การแตก ของเกมนี้มันเยอะก็เลยมาลองดูว่ามันจะแตกไหมมาดูกัน โอ้โห ซื้อ สองพัน โอเค ถือว่าที่เหลือคือกำไรนะ สี่หมุนที่เหลือ ขออนุญาตกระชาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วมาก่อนว่าไม่แย่เบ็ดห้าสิบนะคะ สามถ้ามันซื้อถูกอ่ะ ก็เลยเป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายๆคนเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเอต่อ โอเค ไม่แย่ คิวไหล โอ้โห ไม่คิว หนึ่งพันไม่โตเท่าไหร่นะเธอ อีกสามหมุนจ่ายมา เบ็ดห้าสิบจะเป็นเบ็ดที่ใช่หรือเปล่า เอต่อ อู้ เอไม่ลง J ได้อยู่นะ โอเค ไม่แย่ K K ได้สิบ อูขอ K ได้สิบ โอเค A แถวสอง อู้ ไม่ลงเลยสักทาง J ต่อ โอเค บึ้มบึ้ม แปดร้อย อุ้ย ไม่แย่นะทุกคน เกมนี้ซื้อเพียง สองพันห้า ฟ้าบ ไม่ใช่สิ เอ้า ได้ตัวสิบต่อได้ไหม มีไว้ บึ้ม อ้าว สวย ดูตรงนี้กำไร เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไม่คิดว่าจะแตก แต่แตกเฉย ขออนุญาตกดข้ามสักเล็กน้อย อุ้ยไม่แย่นะ ทรงนี้นะ อ้าว เชื่อได้เฉย เปอร์เซ็นต์การแตกไม่อยากเชื่อ ที่แรกนึกว่าจะเชื่อไม่ได้นะ อุ้ยสวย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ รับมาก่อน หมุนสุดท้ายไปแล้ว ดอกนี้แตกนะคะทุกคน ไม่แย่ ไม่แย่ สู้มาประมาณ แปด นาทีได้รับมาหมื่นหกอุ้ยกำไรนะคะผมไม่กำหมัดแต่ซื้อไป สองพันห้าร้อย นะคะ เกมนี้ขออนุญาตปรับ bet เป็น bet ร้อยขอ ตอบสนองความใคร่ส่วนบุคคลสักนิดนึงเอากำไรมาเล่นนะคะ ไม่แนะนำไปทำตาม มาวัดดวงกับเกมนี้ครั้งสุดท้ายก่อนจากลาดีกว่า scatter สี่ตัวเหมือนเดิมขอสิบหมุนแบบปังๆแบบตะกี้เลย ที่แรกแอดอยากซื้อ bet เดิมซ้ำนะ แต่คิดว่า bet เดิมน่าจะไม่จ่ายแล้วนะ อ้าวไหลต่อจึงจะทรงดี ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสิบ หน้าเท้าแถวสามไม่ลง โอ้โหชมพูเกือบเต็มกระดานทุกคน จะบอกไม่จ่ายโอ้โหเกินไป สิบ แถวสามมีมาไหมโอ้โห โอ้จ้ะดอกนี้สามร้อยห้าสิบค่ะสวย อ้าวอย่าบอกนะ ไม้นี้เราซื้อตั้งห้าพันนะโอ้ยไหลสุดท้ายหน่อยสวยๆอ้าวจบซะแล้ว ไม้นี้เราซื้อส่งท้ายนะคะโอ้เกลือ เป็ดหนึ่งพันซื้อมาประมาณห้าพันนะคะโอ้โหไม้เข้าเลยได้มาสองพันสองเท่านั้นแต่ถือว่ากำไรไม่กำหมัดนะคะพกมาหมื่นแปดได้มาสองหมื่นเจ็ดโอเคสวยเชื่อได้ซะแล้วนะคะกับเปอร์เซ็นต์การแตกนะจ๊ะแต่ว่าเหมือนเดิมเลยไม่แนะนำให้ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะคอมเมนต์ขอเกมเข้ามาได้เดี๋ยวมาจัดตามความขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้เป็นวันที่ดีของแอดแล้วขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนเหมือนกันนะคะวันนี้ไปแล้วบุยบุยสวัสดีค่ะ